เราถึงกิโลที่เท่าไหร่แล้วครับ
2.80
2.8 เอาละ ยังไงขากลับวันนี้ก็ได้4 โลละ5 โลละ ต้องหาอีก5 โลเพื่อจะได้ครบ10 โล ตาม challenge วันนี้10 โล ไปครับ
คือใจเดียวค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้ได้ยินมาตั้งแต่ข้างล่างเลยอีกนิดเดียว ข้างล่างก็บอกว่าอีกนิดเดียว
เมื่อวานหนูก็พูดแบบนี้
ทางดีมีเซเว่นพี่
ทางนี้มีเซเว่น เอาละ คิดถึงไข่เจียวไหม
อร่อยมากค่ะ
อะไร
แล้วหนูแบบอร่อยแบบ สุดๆไปเลย กินแบบไม่เหลือเลย ไม่ใช่
ข้างล่างบอกว่าอีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห
นิดเดียวครับ
นิดเดียวอีกแล้ว อีก1 กิโล ถึงเหรอ ไปนิดเดียวนิดเดียว ไปเลยนะครับ นี่จะ40 โลน่าจะได้นะ